ส่วนในกรณีของเหตุการณ์ไฟไหม้ตึก SCB นะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้น้ำหนักสาเหตุนี่นะครับไปที่เครื่องฉีดพ่นยุงที่มีส่วนผสมของน้ำมันก๊าซนะครับคาดว่าหนึ่งสัปดาห์จะรู้ผลแน่ชัดครับ พลโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้บอกว่าขณะนี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการใช้งานเครื่องฉีดพ่นยุงผิดประเภทของพนักงานฉีดไล่ยุงนะครับที่ได้เข้าไปฉีดพ่นยาในวันเกิดเหตุ จากการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐานเบื้องต้นนะครับก็พบว่าพนักงานเนี่ยได้ใช้น้ำยาฉีดยุงที่มีส่วนผสมของน้ำมันก๊าซเข้าฉีดพ่นด้วยเครื่องที่ก่อให้เกิดประกายไฟซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะครับไม่นิยมใช้ภายในอาคารเพราะว่าต้องพ่นควันด้วยความร้อนโดยใช้น้ำมันเบนซินในการสตาร์ทเครื่องพ่นควันก็ทำให้เกิดความร้อนสูงในการทำงานนะครับแล้วก็ห้องเนี่ยเกิดเหตุเนี่ยมีแต่กระดาษเอกสารนั่นเองครับ ขณะที่การตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับก็ไปเป็นพบภาพนะครับเป็นพนักงานฉีดยุงเข้าไปในพื้นที่ชั้น สิบเอ็ด ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ สี่สิบ นาทีแต่ในชั้น สิบ นะครับซึ่งเป็นชั้นเกิดเหตุกล้องวงจรเสียนะครับจึงต้องตรวจสอบว่าพนักงานฉีดพ่นยุงเข้าไปในห้องต้นเพลิงหรือเปล่าครับ ทั้งนี้นะครับก็อยู่ระหว่างนำเครื่องพ่นฉีดยุงมาทดลองแล้วก็ตรวจสอบหาความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดเพลิงไหม้แล้วก็คาดนะครับว่าจะทราบผลภายในสัปดาห์หน้า ส่วนประเด็นไฟฟ้าลัดวงจรนะครับก็อยู่ระหว่างพิจารณาเนื่องจากห้องต้นเพลิงไม่มีแผงวงจรไฟฟ้าใดๆนะครับมีเพียงเครื่องถ่ายเอกสารและก็เอกสารต่างๆเท่านั้นครับ ส่วนความคืบหน้านะครับในอุบัติเหตุไฟไหม้บ่อคัดแยกขยะในตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับล่าสุดนั้นกลุ่มควันก็เบาบางลงแล้วนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้วิธีขุดขยะขึ้นมาฉีดน้ำนะครับเพื่อสกัดไฟไม่ให้ลุกลามครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็ยังคงระดมฉีดน้ำสกัดไฟที่บริเวณบ่อคัดแยกขยะซอยเทศบาลบางปู สามสิบเก้า ตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยการเดินเท้านำหัว นำหัวฉีดน้ำเนี่ยเข้าไปตามจุดที่มีกลุ่มควันหลังรถแบ็คโฮขุดขยะที่สะสมขึ้นมาทั้งสองด้านก็คือทางด้านทิศเหนือด้านซอยแพรกษา แปด ตำบลแพรกษาแล้วก็ทางด้านทิศใต้นะครับด้านซอยเทศบาลบางปู สามสิบเก้า เพื่อสกัดไม่ให้ไฟปะทุขึ้นมาอีกครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่นำรถน้ำจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาสับเปลี่ยนเนื่องจากจุดเกิดเหตุไม่มีแหล่งน้ำนะครับและพื้นที่ก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการสกัดเพลิงครับ ในวันนี้ครับก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยวันนี้เนี่ยเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนในชุมชนวัดเขมาพิตารามซึ่งชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนแออัดนะครับตั้งอยู่ที่ถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับล่าสุดนะครับเมื่อเวลาประมาณสี่โมงครึ่งในตอนเย็นนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจังหวัดนนทบุรีก็รายงานว่าขณะนี้เนี่ยสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะครับส่วนความเสียหายนั้นเนี่ยมีบ้านเรือนเสียหาย สี่ถึงห้า หลังเบื้องต้นนะครับไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ในเรื่องนี้นะครับมีผู้สื่อข่าวนะฮะซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยแจ้งว่าจุดเกิดเหตุไฟไหม้เป็นตึกแถวสองชั้นสิบคูหานะครับตั้งอยู่ระหว่างโรงเรียนสตรีนนทบุรีกับวัดเขมาพิตารามซึ่งผู้สังเกตเนี่ยก็เห็นว่าไฟลุกจากชั้นล่างขึ้นไปนะครับและขณะเกิดเหตุก็มีลมแรงแต่ว่าโชคดีนะครับที่สถานที่เกิดเหตุอยู่ช่วงต้นชุมชนแล้วก็กระแสลมพัดออกไปด้านนอกชุมชนนะครับไฟจึงไม่ลุกลามไปมากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาติดตามในประเด็นเศรษฐกิจครับ
RSU Wisdom ที วี
ทีวีแห่งมหาวิท